คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับริชชี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาในค่าย พี จี เหมือนเดิมค่ะ มาดูสาวถ้ำกันนะคะ เห็นเขาบอกว่าแตกหนักแตกจริง อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะแจกหรือไม่แจก วันนี้มาในงบ แปดร้อย กว่าบาทนะคะ ตังติดบัญชีมีแค่นี้ เติมเข้ามันหมดเลย มาดูกันว่าจะได้กำไรไหม อ่า ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ในเบส สามสิบ บาท ยาวไป ยาวไป ยังไม่เข้านะคะ ตอนนี้ยังเบ้ายาวอยู่ อ่า จาก แปดร้อย ตอนนี้เหลืออยู่ หกร้อย แล้ว ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆ คูณไปเรื่อยๆสิคะ คุณพี่ขา คูณอีกไหม เออ ตกมาอีก อ่า ได้มาแล้ว หนึ่งร้อย กว่าบาท ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ยังไม่ได้เข้าอยู่ ยาวไป ยาวไปค่ะรอบนี้ มาไหม ไอ้เขียวมาไหม ไอ้เขียว ไอ้เหี้ยไม่มาเฉย ว้าวยาว จะแตกเหมือนคนอื่นเขาเล่นกันไหม มาดูกัน อ่า ปั่นไปเรื่อยๆ ไม่เข้า scatter ให้เลยเนาะ อ่ะ หมุนอัตโนมัติไปสิบรอบนะคะ ดูว่าจะแตกให้เราไหม หมุนเองก็ไม่แตก <laughs> ยาวไป ยาวไป เว้ายาวๆเลยรอบเนี้ย เออ มาสามบาท โอ้โห จะหมดละตัง วันนี้จะเข้าไม่เข้า เออ เว้ายาวๆไป อ่ะ อัตโนมัติอีกหนึ่งรอบ ไม่เข้า โอเค ปั่นไปเองแล้วกัน มาดูว่าปั่นเองมันจะเข้าไม่เข้า โอ้โห วันเนี้ย รู้สึกว่าน่าจะไม่ค่อยได้นะ ดูทรงแล้ว การลงทุนมันก็ต้องมีได้มีเสีย อ้าว ยาวไปครับพี่ ยาวไป รู้สึกท้อแท้เหลือเกิน นี่ห่าเว้ายาวเลย สาวถ้ำจะพาน้ำตาแตก สามร้อย สองร้อยแล้ว คูณไปยาวๆไหม หมดไหมพันหนึ่ง อ่า คูณไปอีกไหมคะ สีน้ำเงินตกลงมาอีกไหม อ้าวไม่ตก ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันหมดไปเลย อ่า ตกมาอีกไหมเนี่ย ไม่มา scatter มาไหม free spin ไหม ไม่มี ตังค์จะหมดแล้วครับพี่น้อง มาหรือเปล่า นั่งลุ้นแล้วเนี่ย นั่งลุ้น ทั้งกดทั้งลุ้นไปด้วย ตังค์ไม่พอซื้อ free spin เราก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆ หมดก็คือพอก่อนนะวันนี้ อ่า เหลือร้อยบาทแล้วค่ะ เหลือร้อยกว่าบาทแล้วทุกคนค่ะ คูณไปอีกหรือเปล่า scatter มา เออ ไม่มาอีกแล้วครับพี่น้อง อืม ตังแปดร้อย เอาไว้ซื้อขนม มาปั่นสล็อตหมด วันนี้ไม่บวกแน่นอนเลย ก็ปั่นไปเรื่อยๆสิคะ ก็ปั่นไปเรื่อยๆสิคะ อ่า scatter มา เริ่ม ไป ท้อแท้ใจ โอ้โห รอบแรกก็เว้าไป มาอีกไหมคะ มาอีกไหม ฟรีในฟรีอีกสักรอบหนึ่งหน่อยดิ ตังจะหมดแล้ว สาวถ้ำแจกไหมเนี่ย สาวถ้ำแจกไหม อย่าไม่มา อ่ะมีโอกาสลุ้นอีก มีโอกาสลุ้นอีกรอบหนึ่ง หืม มาล่อให้ดีใจนะมึงนะ เข้าหรือเปล่า อีกหกรอบ เออ ให้เหลือได้ไปซื้อขนมหน่อยนะวันเนี้ย อีกห้ารอบจะแตกให้ไหมคะ จะคืนทุนหรือเปล่า คูณไปสิคะ เคมา เว้ายาว มาน้อยแต่มานะ โอ้โห คูณไปห้าร้อย อ่า ไม่ใช่สิแตกไปหกร้อยได้กำไรแล้วค่ะ วันเนี้ย ใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้ว อย่างน้อยๆไม่ได้บด ไม่ได้หมดกระเป๋า คูณไปอีกสิ โอ้โห โอ้โห มาแตกรอบนี้เหรอคะคุณพี่ เงินรางวัล super mega สองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาท อ่า บวกมาแล้ว สามพัน บาท จะได้ถอนไหมคะ มาดูกัน เมื่อกี้ใจหายไปแล้วนะ ตังเหลืออยู่ร้อยกว่าบาทอะ ถือว่ายังมีบุญ เออ คูณไปเรื่อยๆ คูณไปเรื่อยๆ บวกมาอีกหกร้อย เหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายนะคะ มาดูกันว่าจะแตกอีกไหม เออ เต็มหน้ากระดานไปเลยสิครับ บวกมา สองพัน เออ แบบนี้ก็ต้องถอนสิคะ เงินรางวัล super mega สองพันแปดร้อยสามสิบห้า บาท โอ้โห วันนี้ได้กำไรมาแล้วนะคะ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ขอพอแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจะหมดไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย